สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราได้พระอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ อันนี้เป็นองค์แรกเลยนะครับ คือเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ ที่เขาเรียกว่าเหรียญสายสิญจน์ไหมครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อน้อย สภาพสึกมากเลยนะครับ แล้วก็มีสมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังครับ รุ่นเข็มฉีดยา ก็มีประหลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ ก็มีรูปถ่ายสองหน้าหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน มีเหรียญร5หลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ สุพรรณบุรี ก็มีรูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อพยุงวัดบันลัง ล็อกเก็ตหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงงัวนะครับ แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเส่งวัดบางนานะครับ ลงยาน้ำเงินปี 2521 นะครับ สภาพใช้มานะครับ พอน่ารักนะครับ ก็มีหลวงพ่อปุยวัดเกาะสุพรรณบุรีนะครับ เหรียญประสบการณ์นะครับ อันนี้ ปี 2521 เหมือนกันนะครับ ก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงงัวนะครับ ฉากจิตรกรรมฝาผนัง ก็ได้พระผงสุพรรณหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ รุ่น 3นะครับ น่าเก็บสะสมมากนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณดีเยี่ยมครับ แล้วก็มีพระปิดตาหลวงปู่อนันต์วัดดอนมะเกลือ จังหวัดสุพรรณบุรี นี้พระลีลาพุทธ 25 ศตวรรษ ไม่แน่ใจว่าเป็นบล็อกอะไร แต่เนื้อหาดูง่ายดีครับ ก็มีเป็นพระลีลาชินเขียว จังหวัดสุพรรณบุรี ลีลาสองหน้า อันนี้องค์สุดท้ายนะครับ เป็นหลวงพ่อโตวัดห่อหมก พิธีดี ที่การสร้างปลุกเสกมีตามประวัติว่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และก็หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บสะสมมากครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมคนชอบพระชาแนลด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะหาพระมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ